ก็ขอเจริญสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลพิบูลพูนผลจงมีแก่ทุกท่านเนาะวันนี้อัญญาครูบาอ้นน้อยก็ได้มีโอกาสมาที่อำเภอหนองสูงเนาะวัดนั้นก็คือวัดสามัคคีธรรมอำเภอหนองสูงเนาะบ้าน โนนยางเนาะ ส่วนจะมีอะไรนั้น ก็ติดตามไปพร้อมๆกัน อันนี้ก็คือป้ายต้อนรับเนาะย้อนบุญเด้เนาะจังได้มาวัดสามัคคีธรรมเนาะเป็นป้ายต้อนรับ นี่ก็เป็นศาลาการเปรียญหลังใหญ่ ก่อน ทางเข้าไปก็จะมีศาลา บูรพาจารย์เนาะมีเกจิอาจารย์บูรพาจารย์แล้วก็อยู่ที่นี่เนาะให้คนที่ไปมาได้สักการะบูชา และต่อมาก็มาดูที่ป้าย แผนผังของวัดว่ามีอะไรบ้างเนาะหลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านก็ทำเป็นแผนผังเอาไว้ ตรงนี้ก็คือ หอระฆังเนาะหอระฆังก็คือเป็นจุดที่ให้สัญญาณ ไม่ว่าจะเป็นวันพระหรือวันศีลวันพรอะไรก็ให้สัญญาณทั้งฆ้องทั้งกลองทั้งโป้งนี่ก็อยู่ตรงนี้ นี่ก็คือบรรยากาศของการเตรียมงานเนาะเตรียมงาน เชิญยานบารมีบวงสรวงเชิญยานบารมีของปู่พญานาคที่อยู่วัดสามัคคีธรรมแห่งนี้เนาะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูเนาะก่อนที่จะไปดูเราก็ดูญาติโยมเขาเตรียมการเตรียมงานเนาะความสมัครสมานสามัคคีเนาะก็ช่วยกันคนถักก็ถักคนร้อยก็ร้อยคนตัดก็ตัด นี่ก็คือการเตรียมฉัตรนะฉัตร มงคลเนาะฉัตรมงคล9ชั้น7ชั้นก็แล้วแต่หลวงพ่อเจ้าวาดท่านมอบหมายให้อันนี้ก็กำลังทำเนาะ อันนี้ก็คือด้านญาติโยม ก็มีพระสงฆ์องค์เจ้าก็ร่วมด้วยช่วยกันหลวงพี่โจท่านก็เอาธงไปปักหน้าวัด กับมัคคทายก อันนี้เป็นบรรยากาศด้านในศาลาก็จะมีภาพวาด สมัยพระพุทธเจ้าออกบวชบ้างหรือเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดรบ้างนะก็จะอยู่ในศาลาภาพวาดบนฝาผนังหรือว่าเพดานศาลานั่นเองเนาะอันนี้คือศาลาการเปรียญด้านในของศาลาการเปรียญต่อไปเราจะพาไปดูโบสถ์ นี่โบสถ์ก็คือกำลังสร้างนะหลวงพ่อเจ้าวาดท่านมหาท่านก็กำลังสร้างท่านมหาวิชวลก็กำลังสร้างเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบนเนาะแล้วก็เดินขึ้นมาที่บันได ก็เดินขึ้นมาเราก็จะเห็นพระพุทธรูปนะปางนาคปกซึ่งหลวงพ่อเจ้าวาดท่านก็เกิดวันเสาร์ท่านก็เลยหล่อพระพุทธรูปนาคปกนั่นเองเนาะนี่ก็คือด้านในโบสถ์ที่กำลังสร้างใครที่ จะร่วมบุญก็สามารถร่วมบุญได้เนาะกับทางวัดสามัคคีธรรมบ้านโนนยางเนาะอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารเนาะท่านก็จะสร้างไปจนกว่าจะแล้วเสร็จ แล้วก็เราก็มาดูที่ต้นโพ ต้นโพก็จะมี พระพุทธเจ้า แล้วก็ปัญจวัคคีย์ทั้ง5อันนี้ก็เป็นพระพุทธเจ้าที่บำเพ็ญทุกขกิริยาเนาะก็มี สาวกนะคือปัญจวัคคีย์ทั้ง5นั่งล้อมรอบก็เพื่ออุปถัมภ์ถากพระพุทธเจ้านั่นเองเนาะท่านก็เอามาสร้างไว้ที่ใต้ต้นโพเนาะ นี่คือบรรยากาศก่อนการงานเนาะงานก็คือวันพรุ่งนี้เนาะก็ญาติโยมก็เตรียม ช่วยกัน ช่วยกันเตรียมเนาะ เตรียมพิธีการต่างๆก็จะอยู่ที่นี่เดี๋ยวเราจะพาไป ดูพญานาคกันเนาะ นะตอนนี้เราก็มาถึงพญานาคเป็นที่เรียบร้อยเนาะนี่ก็คือพญานาคองค์นี้ที่เราจะบวงสรวงในวันพรุ่งนี้นั่นเอง รูปร่างก็สวยงามเนาะสวยงามเนี่ยสีสันสวยงาม ส่วนชื่อนั้นอาตมาก็จำไม่ได้ชื่ออะไร <laughs> ชื่ออะไรเดี๋ยว จะขึ้นสไลด์โชว์ทีหลังก็แล้วกันเนาะจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรท่านบอกอยู่แต่จำไม่ได้ ร่างกายก็ผิวไหว ร่องเลื้อยเนาะเลื้อยไปในท่าทางต่างๆขดเคี้ยวไปตามลักษณะของงู ก็คือพญานาคการเลื้อยการอะไรก็เป็นธรรมชาตินะเรา ไม่รู้หรอกว่าธรรมชาติของงูเลื้อยก็เลื้อยไม่มีสวดทรงแล้วแต่เขาจะเลื้อยอยู่แล้วเนาะฉะนั้นก็เป็นงานศิลปะไม่มีผิดไม่มีถูกสวยงามในรูปแบบนั้นๆเสมอเนาะ อันนี้ก็คือใต้ท้ององค์พญานาค นี่ก็นำบรรยากาศเอามาฝากเราท่านทั้งหลายเนาะอันนี้พญานาค นาคราชวัดสามัคคีธรรมบ้านโนนยางอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารต่อไปเราก็จะพาไปดูเต่านะเต่าตอนนี้ก็ เป็นเต่าโพธิสัตว์เนาะท่านก็ ตั้งอุบายขึ้น เพื่อให้ผู้คนได้เข้าใจได้ทราบกันก็คือ สมัย พระพุทธเจ้าห้าพระองค์เสวยพระชาติเกิดเป็นลูกของนางพญา กาเผือกเนาะนั่นเองท่านก็จะสมมุติขึ้นมาเป็น โพธิสัตว์ห้าพระองค์ท่านก็คงจะทำนาคแล้วก็ทำเต่าต่อไปก็ทำราชสีห์ทำโค ไปทีละขั้นตอนของท่านเนาะ แล้วก็จะมีอีกมุมหนึ่งก็คือมุมด้านล่างเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านล่างตรงลำห้วยเนาะตรงลำห้วย หลวงพ่อท่านก็สร้าง พญานาคเหมือนกันก็มีญาติโยมมาผูกผ้าแดงเพื่อขอพรชัยต่างๆเนาะขอสุขนามัยแข็งแรงนี่ลำห้วยลำน้ำเนาะ ลำน้ำธรรมชาติเนาะลำน้ำธรรมชาติด้านใต้น้ำก็จะมีหินมีอะไร หลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านก็ได้สร้างองค์นาคราชห้าเศียรเพื่อเฝ้าเนาะ น้ำตรงนี้ก็คือน้ำเป็นน้ำซึมนะ น้ำทิพย์บ่อจันทร์นี่ก็คือน้ำจะซึมมาตลอด เขาก็มากันมากองอะไร ไปดูแล้วก็เป็นน้ำแร่ที่ออกมาจาก เป็นแร่น้ำแร่ธรรมชาติไหลตลอด ไหลตลอด แต่ก็ไหลลงห้วย เพื่อไม่ให้คนเดินผ่านไปมาท่านก็เลยทำเป็นบ่อ เป็นขอบไว้เพื่อให้คนไม่ต้องข้ามกายหรือว่าไปฉี่ไปราดรถนี่เนาะ ก็มาสร้างรูปปั้นองค์ปู่นาคา องค์ย่านาคีตรงริมห้วยนี้ สวยสดงดงามเนาะ ใครที่ยังไม่เคยมาก็เจริญพรเนาะ เชิญชวนได้เข้ามาที่วัดสามัคคีธรรม บ้านโนนยาง อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหารเนาะ ก็เป็นลำห้วยธรรมชาติ เกล็ดท่านก็เอาเปลือกหอยเนาะมาทำองค์ปู่นาคา องค์ย่านาคีเนาะ นี่ก็นำบรรยากาศด้านนี้เอามาฝากเราท่านทั้งหลายเนาะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณหรือองค์ปู่องค์ย่าที่อยู่ริมฝั่งห้วยเนาะ ก็เอานำมาฝากเราท่านทั้งหลายเนาะ ก็เป็นลำห้วย บรรยากาศการเตรียมงานเนาะ งานก็คือในวันที่ 17 นะ 17 เมษายน พิธีบวงสรวงอัญเชิญญาณบารมีองค์ปู่นาคาเนาะ นี่ปู่ชีวก ปู่ชีวกเป็นหมอวิเศษนะ สามารถรักษาได้ทุกโรคเนี่ย เป็นพระศิวลีนะ ศิวลีมงคลมหาลาภ ฉะนั้นใครที่ชมคลิปนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ นึกคิดจำนงประสงค์สิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาโดยทั่วกันทุกท่านทุกคน ขอเจริญพร